อ้าวแจกพอดอีกแล้วสร้างกู แดงขาลายแดงใหญ่
แดงงามเนาะ
นี่ดอกไม้สะพนสิปกอ่ะ จ้าแฟนมาพอเป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้อง มึงจ้ะ เครื่องผู้นี่ฝนบ่ตกเด้อจ้ะ เอ้
เห็นกันครับ
ย คักคักคัก
คือครับลามครับ
เป็นเลี้ยงกันอยู่โอ้มาแล้วจ้ะมาแล้ว เอ้าสร้างกุ้งมาพอพี่น้องละโงก โอ้สิมานไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยจางแนวนี้
แม่นครับ
ละโงกก็พอเฮ็ดเผิงก็พอทุกอย่างเลยจ้ะ ไอ้จ้า
อีหยังเนาะสิเกิดขึ้นมันนี้
แม่นจ้ะถ่ายเก็มสาฝนจ้า ขาลงเนื้อจ้ะ พออยู่จ้า แดงข้าม
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่10 พฤศจิกายน66จ้ะพี่น้อง
ครับผม
วันนี้เฮากับผ้าเขาป้าบ้านน้องเมกแต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่เทิงผู้จองแล้วจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่าอยู่เทิงผู้จองสิมีเห็ดอิหยังให้ซับเพิ่นก็สร้างกลุ่มเก็บจ้ะไปกันเลยจ้า
แม่นครับ ไปกันเลยครับ
เป็นแม่แข่งวันของเฮาจ้ะ อ๋อปลาฝนตกพี่น้องไปบ่ได้เลยจ้ะ
ชี้แจงแล้วเนาะ
ตี 5 4 6 โมงเช้าแล้วจ้ะ
ข้างหน้าอีกดอกหนึงครับ
อ้าวหมู่แรกของผู้จองอยู่พี่น้อง สาฝนาปลาลางคนหลายเนาะ
โอ้ยหัวหลุด
ก็เลยขึ้นผู้จองจ้ะ เดี๋ยวชมกันว่าสิมานบ่จ้า
สิพ่อแกงมาเนาะมื้อนี้
โดนเราได้พี่น้องบ่ได้ขึ้นจ้าเถื่อผู้จอง
แม่นครับ
เฮาสิมานได้แกงหรือเฮาสิมาน
แบบใดเนาะ
แบบใดจ้ะดูน้ำกัน อุ้ยหลายแต่ขาเป็นตาย
เฮ็ดผึ่งแต่ดอกงามครับพี่น้อง แยกกันหากับสาวฝนเด้อครับเดี๋ยวผมจะให้สาวฝนปาดขาเนาะครับ
ถึงขาเตี้ยจ้ะ แดงคามจ้า
ย่างไกลเติบเด้อครับเฮ็ดผึ่งดอกงามครับ
ขอให้ถึงขาคุณพี่เนาะแกงเสียไปเด้อจ้ะนี่ นะ ออกไหมบ่สา
ไปกันเรื่อยๆกันเนาะ ว่าสิพอ เฮ็ดอีหยังออก แน่
แม่นจ้ะ
โดนๆมาเทื่อนึงพี่น้องครับ สาวฝน
โอ้ยบานแห้งซาฝนบ่เห็น น่ะจุ่มเนาะ เอา เฮ้ยตึ๊บ พี่
ปิดผึ่งเลือดผึ่งขาลายครับผมโอ้ยดอกยังใส่ได้อยู่ครับ
พออยู่จ้ะแดงค่ะ
กำลังออกเลยเนาะ
จ้ะ มา
งามเลยครับพี่น้อง
ใจกันเลยจ้ะ
ห่างเด้อครับ
ดอกหน่อยเพิ่นแซ่พี่น้อง
สิได้เก็บอีกหลายมืออยู่เนาะคันบ่ซูนเพิ่นนี่
แม่นจ้ะไป
ขาตันๆงามเลยครับ นี่ครับ
ขาตันดีแห่งจ้ะ เป็นขาโกน
ตัดออกเลยยาวๆเลย
จ้ะ พี่น้องสังเกตสีคือใบตอง แดงข้ามเด้อจ้ะ
แต่ว่าขาเพิ่นตันกันเด้อครับ เอาเปิดใบใหม่ออกก่อนเด้อ
คือตัวกิน
ข้างในอีกครับ
ร้อนนะคะ ว้าว น้อง เงินซักเขาก็สร้างของที่โชคดีแล้วบ่ พอให้คืนเขาดวงออกไหม โอ้ย ไปจ้าทั้งคุณไปเอาทั้งคุณ เดี๋ยวแฟนว่าได้เขาหน่อย เขาดวงเด้อจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ ดอกก็ต้องสีไง ดูน้ำกันอีกจ้าว่าห้าสีเห็นอีกบ่ พี่น้องเบิ่งลักษณะเพิ่น แม่งตอมเต็ม
ขาวจั่วเลย
พึ่งขาเตี้ย
ช็อกโกแลตก็มีด้วยครับบัด
ดอกกำกับมาแล้วบัด พึ่งน้ำห้องจ้ะ อ้าวแจกพอดอีกแล้วสร้างกู แดงขาลายแดงใหญ่
แดงงามเนาะ
โอ้ย
นี่บ่
โอ้ งามตุมุติมิเลย
เบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับ มื้อนี้ ว่าสิพ้อเห็ดหยังแหน่เนาะ
จ้ะพุ่น
กำลังขึ้นมาเทื่อแรกครับ
โอ้ยดีเลยพี่น้องบ่ได้คิดว่าจะเสีย ไปที่ผู้อื่น นี่ดอกไม้สะพนสิปกไว้ แดงค่ะอุ้ยขา ปาดทิ้งเลยจ้ะ ตัน นี่หล่นเต็มตาไว้ จ้ะ พี่น้องเจออีกแล้ว พึ่งข้าวดงอู้เบิ่งทอง ขาวๆเลย หอมจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ พอได้ข้ามเลยจ้ะ สิน้อยสิร้ายไปเรียนน้ำกันจ้ะ ออกห้างห้องจะเห็ด เดี๋ยวจะดอกก็ใช่ นะ ดอกน้อยๆก็ยังมี แดงข้าม ไป
เลย
ยายด้วยเนาะ ดอกน้อยๆเพิ่นเป็นตัวใหญ่ ใช่จ้ะ
น้อยๆเอาอะไรอยู่
เอาใหม่นะ เอาไปก่อนไปเลย
สารในข้อไผ่เด้อครับพี่น้อง มันหกครับพี่ สิเขามาเก็บได้แต่ละดอกครับ
พี่ก็มีจ้ะ
ฮะ
ข้าวฝน
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
โอ้ย เป็นขวดออกเอาจ้ะ
ทางหน้าสักคน เถาเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
คุณเด้อครับคุณ
เขาเอาไปได้เลยจ้ะ จ้าแฟนมาพอเป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เครื่องผู้นี่ฝนบ่ตกเด้อจ้ะ เฮ้
เห็นกันครับ
ย คักคักคัก
นี่ครับลาม
เป็นเลี้ยงกันอยู่โอ้มาแล้วจ้ะมาแล้ว จ้ามาเริ่มเก็บกันเลยจ้า อุ้ย
ขาตันดี
นี่จ้ะตัวนี้บ่ตัน ดอกใหญ่ขาตันนี่ค่ะ ดอกง่ายครับกวาง
เก็บบันไดก็คือเป็นจังได๋
ขาตันดีแฮง
สมบูรณ์แฮงบ่ ดอกงามแฮงมันบ่ อ่ะเปิดไปใหม่เอาก่อนตัวนี้
หายแต่ขาตันจ้ะ เต็มกำ
ท้องขาวมันบ่
ใส่ได้อยู่ซ่า ดอกเยียนเพิ่นบ่คือออกหน่อยค่ะละซ่า
จังสีแน่เนาะจักสองตา
จ้ะ ถึงเดือดข้าไล่จ้า
ดอกก็ใหญ่
แดงค่ะ
งามเนาะตาเท้าเลย
จ้ะ
นั่นล่ะ
ถึงเดือดพี่น้องถึงข้าไล่ กินถึงน้ำรวมไปเลยจ้ามึง
ผู้จองเด้อครับเหมือน
แม่นจ้ะ แดงค่ะ มันส่วนของขาตันนี่ละจ้ะ
มีค่าตันเด้อครับพี่น้อง
เอ้
สมบูรณ์แน่ครับ
ย โอ้ยกลางกุ้ง ถึงแต่จ้ะแกงแซ่บ ถึงขาคน จ้ะ ถึงขาคนจ้ะ อย่าให้ของข้ามไปเถอะ
อยู่ไสน้อ
มันเห็นเป็นงูแห้งเป็นไรไม่เจอหลายหมือแล้วเนาะ ตันตันเอ้าสร้างกุ้งมาพอพี่น้องละโงก โอ้สิมานไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยจางแนวนี้
แม่นครับ
ละโงกก็พอเฮ็ดเผิงก็พอทุกอย่างเลยจ้ะ ไปจ้า
อีหยังเนาะสิเกิดขึ้นบัดนี้
แม่นจ้ะถ่ายเก็บสาวฝนจ้าละโงกสาวฝนเด้อจ้ะ
เอาเบิ่งบัดนี้ครับ
มีดุนหลายอย่างหลายชนิดแฮง
แม่นรอแค่ว่าเฮ็ดอิหยังสิเกิดพืชขึ้นมาเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
บ่ละโงกกับเขาดงบ่
ถ้าลุ้นกันจ้ะ
แต่ว่าเพิ่งข้ามนี่ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
ถึงข้ามนี่เริ่มไหวแล้วจ้ะ
แม่นครับพอดอกเถาเพิ่นหลายแฮงเนาะ
อู้ไข่นี่ปไหวได้กันทางเป็นไง อู้มีอีกไข่เลยจ้ะ จ้ะบ้านไง
ดอกน้อยๆกำลังเกิดครับ
เกิดใหม่เนาะ
แม่นครับ
ถึงเขาหน่อยจ้ะ หน้าหอ
นั่นครับบางใบใหม่เด้อสะฝนเด้อ
พออีกแล้วลุง
งามๆเลยเนาะ
จ้ะ เขาดึงพี่น้อง ไปแกงได้อยู่จ้ะ ถึงขาคนจ้ะ ถือกินค่ะแห้ง จูมจ้า ถึงขาคนนี่แล้วจ้า
เอาให้คนเอามาให้พี่น้องมึงเบิ่ง เป็นหยัง
หักแล้ว
เอาแล้ว เอาไปแกงได้อยู่
พึ่งข้าวดงได้ใจได้แข็งดีขนาดเลย
หลังดอกงามบ่
ผึ่งข้าวซิมผู้จ้าโอ้ยแสบแห้งถือกินคักขนาด อ่ะมันดอกใหญ่ๆนี่จ้ะ อันนี้เห็ดพึ่งแต้ ใส่ได้อยู่จ้า ผึ่งขาขนจ้ะ ขาลงเนื้อจ้ะ ขออยู่จ้า แดงข้าม ขาตันๆจ้ะโอ้ดอกหน่อยเพิ่นใส่บ่
โอเคครับพี่น้องตอนนี้พักเบรกเริ่มปรุงแล้วครับ ไก่บ่แม่นไก่แล้วครับ เขานาเฮ็ดบดแล้วล่ะครับแต่ว่าเฮ็ดบดยังบ่ทันออกแล้วสักฝนเนาะ
ปกติเราต้องได้เก็บเห็ดบดเนาะสั่ง
แม่นครับพี่ ขากลับบ้านครับ เก็บเอาฟักเมกไปฝากผู้เฒ่าก่อน
เก็บ นี่จ้ะกินกับป่นพี่น้องกินกับป่นกินตำบักทั่ว ส้มตำกินได้จ้ะแซ่บเลยเด้อ
แม่นครับ ก็สิออกรสชาติจะได้สักฝนเนี่ย
ออกเปรี้ยวๆจ้ะ
ผักตามภูตามเขาครับบ้านเฮา
ธรรมชาติเนาะ
แม่น
ของธรรมชาติจ้ะ
กินได้ กินได้แบบสบายๆเลยครับ
ปลอดสารพี่น้อง
แม่นครับ
ตอนนี้กำลังปรุงหลาย
ปลอดสารไร้พิษไร้ภัยเนาะ
จ้ะ มีคนเดินทางมาป่านี่กินได้จ้ะ
แม่นครับ ออกหลายเนาะสฝนเนาะ
จ้ะออกหลายมีหลายสีจ้ะ
แม่น อยู่ไกลๆก็มีเด้อครับแต่ว่า บ่ได้ถ่ายพี่น้องไกลแห้ง
จ้า
ครับเดินทางกลับบ้านนำกันครับ
จ้าสะฟุ้นพระพี่พระน้องสรุปยอดเทปวันนี้จ้ะขึ้นผู้จองแล้วจ้ะ นี่จ้ากะมานอยู่จ้ะมานหลากหลายเห็ดเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเผิงขาค้นเห็ดเผิงข้ามจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงนาฮอเห็ดเผิงเขาดงเขาดงนี่เห็นบ้านหลายจ้ะ แล้วก็มาได้แดงขาลายแดงขาลายใหญ่จ้ะแล้วก็มาได้ละโงก ถือว่ามานอยู่จ้ะพี่น้องเต็มกระตาคือเก่าจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้องถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าซับฝนสิได้สิมานเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ